ความผิดพลาดของพรรคประชาชนเนี่ย คุณผิดพลาด ที่ไปโหวตให้กับคุณอนุทินซึ่งมีเสียงข้างน้อยเพียง69 เสียงเท่านั้นในสภา แล้วเขาก็พยายามใช้อิทธิพล จะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คนก็เฮโลสารพามาเกาะพรรคภูมิใจไทยเพราะเขาถือว่ายังไงเป็นรัฐบาลก็ต้องมีตังค์ นะพอที่จะใช้จ่ายเข้าไปหาเสียงได้จากประชาธิปัตย์ นะก็เร่กันมาจาก พรรครวมไทยสร้างชาติรวมไทยรวมอะไร พรรคคุณพีรพันธ์ก็เร่เข้ามา เร่เข้ามา เข้าไปออกันเต็มหมดที่พรรคภูมิใจไทย ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินเนี่ย มันก็มีรัฐมนตรีที่ดูดีหน่อยก็คือรัฐมนตรีมืออาชีพคือรัฐมนตรีคนนอก ส่วนคนในนี่ดูไม่จืด ไม่รู้จะหวังพึ่งอะไรได้แค่ไหน จะหวังพึ่งอะไรได้แค่ไหนเพราะไม่มีความรู้ความสามารถเลย โควต้าพ่อเอาลูกมาเป็น โควต้าผัวเอาเมียมาเป็น ไม่ต้องมีความสามารถหาอะไรหรอกครับ ขอให้เกี่ยวดองหนองยุ่งกับนักการเมืองเป็นญาติโกโหติกาวงศาคณาญาติคุณก็ได้เป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกแล้ว นี่แหละครับมันทำให้ภาพลักษณ์ ของรัฐบาลไทยก็ดีของประเทศไทยก็ดีมันตกต่ำตกต่ำ จนไม่มีนักลงทุนเข้ามาลงทุนเพราะอะไร กูทำตัวเองทั้งนั้นนักการเมืองทำตัวเองทั้งนั้น โทษนักการเมืองอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องโทษประชาชนเพราะคุณดันเสือกเลือกเขาเข้ามานี่ หวังยาหวานหวังเงิน หวังทองที่เขาแจกให้ตอนเลือกตั้งผมต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาอย่างนี้ใครจะโกรธก็โกรธ ใครจะโกรธก็โกรธต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาอย่างนี้บ้านเมืองที่มันพังขึ้นมาเนี่ย เพราะนักการเมืองกับประชาชนส่วนหนึ่ง ที่เอาอมิตรสินจ้างในการเลือกตั้ง ฉะนั้น การเมืองต่อไปเนี่ยอย่าไปหวังอะไรเลย4 เดือนเนี่ย คุณจะทำได้อะไร อย่างเก่งเอาคนละครึ่ง ก็แค่นั้นแหละ หลังจากนั้นเวลานี้ไปดูที่คลังมีตังค์หรือเปล่า ตูดขาดแล้ว เงินคงคลังมันแทบจะไม่มีแล้วเก็บภาษีไม่ได้มันจะเอามาจากไหนอะ เครื่องยนต์เศรษฐกิจ2 เครื่องเจ๊งบงการส่งออกไปไม่รอดที่ผมคุยเรื่องข้าวให้ฟังเมื่อกี้นี้ เครื่องยนต์เศรษฐกิจอีกภาคหนึ่งคือการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวหายไปหมดจะเอาภาษีที่ไหนอะ รัฐบาลต้องพึ่งภาษีจากการส่งออกจากการท่องเที่ยว และภาษีต่างๆ ที่ได้เข้ามาเพื่อมาเลี้ยงประเทศของเราเอง เมื่อมันไม่มีภาษี มันก็ไม่มีเงินที่จะจัดงบประมาณฉะนั้นงบประมาณรายจ่ายประจำปีหลายปีมาแล้วครับขาดดุลหลายปีมาแล้ว ต้องกู้เข้ามาโปะเวลานี้เป็นหนี้ กว่า เท่าไหร่อ่ะ10 ล้านล้าน เป็นหนี้กว่า10 ล้านล้าน และต้องจ่ายดอกเบี้ยต่อวันเนี่ยวันละเท่าไหร่ วันละกี่ล้าน เดือนละกี่ล้านปีละกี่ล้าน นี่คือปัญหาของบ้านเมือง ที่ไม่มีใครพูดถึงไม่มีนักการเมืองคนไหนพูดถึง พูดถึงแต่ตำแหน่ง พูดถึงแต่ตำแหน่งและก็พูดถึง เกี่ยวกับผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังด้วยความเจ็บใจ นะ ตามดูกันครับ ตามดูกัน รักษาร่างกายตัวเองไว้ โดยการรับประทานเบต้าวันวันนี้วันศุกร์แล้ว บอกบุรวีสงขลาต้องส่งนะขอนแก่นต้องส่งอุบลราชธานีต้องส่งยะลาต้องส่ง นะแล้วก็ต้องส่งสมัครสสเขต ผมบอกว่าคงจะลำบาก เพราะสสเขตเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นบ้านใหญ่ซื้อกันด้วยเงิน เขตหนึ่งใช้เงินกัน 20-30 ล้าน เราจะเอาที่ไหนไปสู้ล่ะ ส่งได้แต่แพ้ครับ แพ้คนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งได้ 40,000 เราอาจจะได้แค่ 20,000 หรือ 18,000 เหมือนกับที่เชียงราย เชียงรายก็ได้ 40,000 กว่า พรรคประชาชนไม่ได้ใช้เงินเลยได้ 18,000 ก็คือแพ้ไงก็แพ้ ฉะนั้น พรรค รวมใจไทยจะเน้น ส่งสสบัญชีรายชื่อครับ ท่านที่ฟังผมเนี่ยอยู่ หมู่บ้านไหนตำบลไหนไม่ต้องห่วงครับ ท่านไปเลือกตั้งพรรครวมใจไทยได้ ในบัญชีรายชื่อมันมี2ใบนะบัตร2ใบ พรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรคเมื่อคุณเป็นประชาชนก็เลือกพรรครวมใจไทย มีโลโก้อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีชื่อพรรครวมใจไทยนั่นแหละท่านเลือกมากๆบุญลวี และคณะของพรรคก็จะได้เป็นสสไปต่อสู้เพื่อประชาชน